สวัสดีครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คุยกันสบายๆ สไตล์โกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ชาตินี้เราเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ แต่ชาติที่แล้วเราอาจจะเคยเกิดเป็นหมูหมากาไก่สัตว์เดรัจฉานก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ว่ากรรมที่ผ่านมาเนี่ย อดีตชาติที่ผ่านมา เราเกิดเป็นอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังคุยให้ฟังนะครับ ว่าพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่งเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ละกัน ท่านยังเคยเกิดเป็นแม่ไก่เป็นไก่มานั่น7 ภพ 7 ชาติเลยนะครับ จากการนั่งสมาธิ การนั่งทางในนั่งสมาธิระลึกรู้ภพรู้ชาติว่าตัวท่านเองเคยเกิดเป็นไก่ แล้วไก่กับเกิดเป็นไก่แล้วก็ไก่โต้งกับแม่ไก่นี่ก็เป็นคู่รักก็เป็นผัวเมียกันมาไก่สองคู่นี่ อธิษฐานร่วมกันมา7 ภพ 7 ชาติ แล้วท่านก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่แม่ไก่ก็ยังเป็นแม่ไก่อยู่ เพราะว่ายังมีความหนึ่งแหละบุญกรรมเก่าเอ่ยเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจตังเป็นเรื่องของนอกเหตุเหนือผลทำเหมือนกันอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นเรื่องของกรรม มันเป็นเรื่องที่ยากจะอธิบายเรื่องของกรรม แต่ผลของกรรมและกฎแห่งกรรมศักดิ์สิทธิ์เสมอ แล้วหลวงปู่ท่านนี้นะครับ ท่านได้ขึ้นไปทางภาคเหนือ แล้วท่านก็จะไปเดินบิณฑบาตตอนเช้า พอท่านนั่งสมาธิเสร็จ พอใกล้ตอนเช้ารุ่งเช้ามา เหมือนใช้คำว่าฝัน ฝันว่ามีแม่ไก่ตัวหนึ่งบอกว่าท่านเจ้าคะ ท่านหนีมาบวชแล้วนะ ท่านมาเป็นมนุษย์ท่านหนีมาบวชแล้วเนี่ย ฉันเป็นเมียท่านนี่ ฉันอยู่เป็นแม่ไก่มา ฉันยังไม่ได้เกิดเลย อ้าว เธอเป็นใครมาทึกทักว่าเป็นเมียฉัน เธอเป็นไก่นะ ฉันเป็นพระ ฉันเป็นหลวงปู่นะ แม่ไก่ก็บอกว่าไม่เชื่อ ถ้าท่านไม่เชื่อนะ พรุ่งนี้เช้าเดินบิณฑบาต ฉันจะเดินตามก้นท่าน แล้วฉันจะไปจิกเท้าท่าน3 ครั้ง ต๊อกต๊อกต๊อก หลวงปู่ก็ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันสวดมนต์ไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมตัวนุ่งห่มจีวรเตรียมบิณฑบาตก็เดินบิณฑบาตไป ก็เดินไปญาติโยมใส่บาตรธรรมดาปุ๊บพอไปถึงหมู่บ้านข้างหน้านิดนึงสักพักหนึ่งนะครับทุกท่านนะ เจ้าแม่ไก่ไม่รู้มาจากไหน เดินมาติ๊ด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 ไปจิกเท้าท่านไปจิกเท้าท่านติ๊ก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 ท่านก็เลยนึกตึ้งขึ้นมาเอ้าเมื่อคืนนิมิตมาแล้วนี่ แล้วท่านเลยหยุดนิ่ง แล้วท่านก็ตั้งจิตแล้วก็เหมือนแผ่เมตตาข้างใน แผ่เมตตาให้แม่ไก่ท่านนี้ว่าภพนี้ชาตินี้นะ ประมาณว่าอย่างนี้นะคือ เธอเกิดมาเป็นไก่นะภพนี้ก็เป็นอาหารมนุษย์ตายไปจากภพนี้ชาตินี้แล้ว เธอก็ให้เกิดเป็นคนจะได้มาให้เกิดเป็นคนให้ได้เกิดเป็นผู้ชาย ให้ได้มาบวชปฏิบัติธรรมนะเอาบุญของหลวงปู่ไปนะ นี่คือการแผ่เมตตา หลักการแผ่เมตตาอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมแนะนำไปหลายท่านแม้กระทั่งคุณแม่ผมเองเหมือนเราบอกว่า สัตว์เขาเป็นอาหารนะ กุ้งหอยปูปลานี่เขาเป็นอาหาร ถ้าเราซื้อมาเอยหรือว่าบางท่านทำครัวเองเนี่ย ก็บอกว่าอ่ะยังไงเธอก็ต้องตายอยู่เป็นปลา10 ปี100 ปี เธอก็เป็นปลา แต่ถ้าเจตนาเราว่าเราจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติให้เธอนะ ถามว่าเป็นกรรมไหมในการฆ่าปลาเป็นกรรม แต่ถ้าเราแผ่เมตตาอ่ะเกิดมาเป็นก็ใช้คำว่าลัดวงจร เพราะว่าสัตว์ที่เกิดมาเป็นอาหารอย่างหมูเอยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูมาพอถึง100 กิโลนี่เขาไม่ได้ให้ป่วยตายนะ คุณ100 โลเมื่อไหร่เขาก็จับไปโรงฆ่าสัตว์ทันที ไก่อายุได้45 วันก็จับไปเชือดไก่ เราเป็นมนุษย์เนี่ย เรายังได้ตายตามอายุไข ตายตามกรรมเรา แต่สัตว์ที่เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นอาหารเราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ได้ตายตามอายุไขทั้งนั้นนะครับ เลี้ยงหมูเอยเลี้ยงไก่มาใช่ว่าจะปล่อยให้มันแก่เฒ่าตายไม่มีหรอก ถึงเวลาจะฆ่าเขาก็จับไปฆ่าเลย มันไม่ได้มีเวลาเจ็บป่วย ไม่มีเวลาที่ต้องไปเข้าโรงพยาบาล อันนี้คือเป็นเรื่องดีของสัตว์ประเสริฐ เราไม่ใช่ว่าโตมาอายุเท่านี้จะจับไปฆ่ามันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งก็แตกต่างกันอยู่นะครับเวลาเราทำครัวสมมติว่าบางท่านบอกเลี่ยงไม่ได้จะต้องทำกินฆ่ากินยังไง ผมก็เลยว่าบุญและบาปอยู่ที่เจตนานะถ้าเจตนาดีเราเป็นกรรมก็จริงอยู่ เราไปฆ่าเขา แต่ก็ขอให้เธอเกิดมาภพนี้ชาตินี้เป็นปลาเป็นอาหารคนเป็นอาหารมนุษย์นะก็ขอให้เธอหมดสิ้นจากภพนี้ชาตินี้ที่เป็นปลาแล้วให้ได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาพบเจอพระพุทธศาสนา ได้เกิดมาปฏิบัติธรรมนะ แล้วถ้าเรากินเข้าไปทำเป็นอาหารกินมาแล้วเราก็แผ่เมตตาให้เขา ถ้าเราซื้อมาเหมือนกัน เจ้าของชีวิตนี่เขาไม่ได้ใช้เงินนะครับ ปูปลากุ้งหอยปูปลานี่เขาไม่ได้ใช้ไม่เขาไม่ได้ใช้เงิน เราเอาเงินไปซื้อกับแม่ค้าที่เขาซื้อมาหรือจับมา แต่เจ้าของชีวิตจริงๆ ก็คือตัวกุ้งหอยปูปลานี่ไม่ได้ใช้เงินเลย แต่มนุษย์เป็นคนไปจับมาแล้วเอามาขาย ถามว่าขนาดไปจับมาก็พากลูกพากเมียพากลูกพากเต้าเข้ามา เราก็เวลาเรากินแม้กระทั่งพระเวลาท่านขบฉันท่านก็ เรียกว่าพิจารณาอาหารว่าอาหารทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเกิดมาเนี่ยจะหยิบจับถึงไม่ถึงก็ตามแต่พิจารณาอาหารแล้วก็ขอเอาบุญบารมีที่ตัวของพระเอง หรือตัวของท่านทั้งหลายที่กินเข้าไปแล้วก็เอามาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็อย่างน้อยก็ได้เป็นอาหารเลี้ยงชีพเรา อย่างน้อยก็เป็นอาหารเลี้ยงชีพให้เราได้มาทำคุณประโยชน์ได้มาปฏิบัติธรรมได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ทำกิจที่ดีแต่ถ้าเรากินไปแล้วก็ไปกินเหล้าเมายากินแล้วทำความฟุ้งซ่านตัวเองเรากินอาหารเข้าไปแทนที่จะเกิดประโยชน์เกิดคุณประโยชน์ให้เราไปทำกิจกรรมที่ดีเลี้ยงชีพแล้วไปทำในกิจที่ดี เขาก็จะได้อานิสงส์ด้วย แต่ถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราก็มานั่งเพ้อเจ้อเราก็มาทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย เราก็กินได้แค่เป็นอาหารอานิสงส์ของอาหารของปูปลาที่เรากินเข้าไปเขาก็ย่อมได้อานิสงส์น้อย เปรียบเหมือนการบวชเหมือนกัน การบวชการเข้าไปปฏิบัติเป็นตัวแทนเป็นสมมติสงฆ์ของพระศาสนาในศาสนาของพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติดี คนที่ใส่บาตรคุณตาคุณยายใส่บาตรเรามีญาติโยม เป็นเรียกว่าเป็นโยมอุปถากทำกับข้าวให้เราขบฉันเลี้ยงชีพด้วยบุคคลอื่น แล้วเราก็ทำหน้าที่ของนักบวชก็คือตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติแผ่เมตตาให้กับโยมที่มาทำบุญด้วยโยมที่เอาอาหารข้าวอาหารมาให้กินโยมที่สร้างกุฏิวิหารเราก็แผ่เมตตาไปเราก็จะไม่ติดกรรมติดเวร ถึงติดก็ติดน้อยไปอยู่ฟรีกินฟรี เราก็ต้องติดหนี้บุญคุณใช่ไหมครับ เรื่องของไก่เนี่ยไม่ใช่แค่หลวงปู่ท่านนี้นะครับที่เกิดเป็นไก่ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในยุคพระเจ้าห้าพระองค์นี้ที่มีพระพุทธเจ้ากะกุสันโธ กะกุสันโธพระพุทธเจ้าโกนาคมโนพระพุทธเจ้ากัสสโป ยุคนี้พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่คือพระพุทธเจ้าโคตโมซึ่งพระชาติแรกก็คือเป็นวัวนั่นเอง แล้วก็พระพุทธเจ้าโคตโมและพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตโยพระศรีอริยเมตโยต้องหลังจากศาสนาของพระสมณโคดมล่วงพ้นไป 5,000 ปีแล้วนะบางท่านบอกว่าขอให้เจอพระศรีอานอีกตั้ง 2,500 กว่าปีนะครับท่าน แล้วท่านจะเที่ยวเกิดเที่ยวตายไปอีก 2,500 ภพ 500 ชาติเลยเหรอในทั้งที่ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมนี้ ยังคงทรงอยู่ไปอีก 2,500 ปีเป็น 5,000 ปีเพราะพระองค์อธิษฐานแบบนั้นมา พระพุทธเจ้ากับกุสันโธก็ชาติที่เกิดมาเป็นสัตว์ในโลกนี้ก็คือเกิดเป็นไก่นะครับ พระพุทธเจ้ากับกุสันโธก็เคยเกิดเป็นไก่ผมเองท่านทั้งหลายเองที่เข้ามารับฟังโกโก้พ่อมดน้อยขี้คุยขี้โมก็อาจจะเคยเกิดเป็นไก่แม่ไก่ลูกไก่มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ไก่เป็ดไก่นะเขาก็เกิดมาเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องแก่ตายหรือว่าเจ็บป่วยมาต้องไปรักษานะ เกิดมาเป็นอาหารคนคนเขาจะอยากฆ่าจะเอามาทำกินเมื่อไหร่ก็ได้เกิดเป็นหมูเนี่ย ครบ 100 โลเมื่อไหร่ กิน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  แล้วก็เอาเข้าโรงฆ่าสัตว์ทันที วัวควายเหมือนกัน เราเกิดเป็นมนุษย์นี้ถือว่าดีมากมายแล้วนะครับ แล้วหลวงปู่ที่ผมเล่าถึงก็คือ หลวงปู่ชอบ ฐานสโมนั่นเอง หลวงปู่ชอบ ฐานสโม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นพระอริยสงฆ์ เป็นพระอรหันต์ที่ท่านมีหูทิพย์ ตาทิพย์ จิตทิพย์ อภิญญา หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะท่านเคยเกิดในสมัยพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะก็คือเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าพระอนุรุทธะนี่นะ เป็นเอหิภิกขุผู้เลิศด้านหูทิพย์ตาทิพย์ เพราะว่าอานิสงส์ของพระอนุรุทธะเนี่ย จุดเทียนประทีปถวายเจดีย์มาเยอะแยะ อันนั้นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของรูปธรรม ก็คือการจุดประทีปธูปเทียน ถวายเจดีย์มากี่ภพกี่ชาติ ให้แสงสว่าง แต่ถ้าเป็นในเชิงของนามธรรม นามธรรมก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้กัน แสงสว่างเปรียบเหมือนปัญญา ถ้าท่านใด ถ้าพระอนุรุทธะนี่ให้แสงสว่าง ให้ปัญญาคน ให้คนเกิดสติปัญญามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้สติปัญญาในทางที่ถูกต้องด้วย แล้วก็จุดประทีปด้วย ก็อาจจะเป็นผลว่าทำให้ท่านรู้แจ้ง หูทิพย์ตาทิพย์ เราให้ความรู้แจ้งกับบุคคลใด เราก็จะเจอความรู้แจ้งของเราเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านใดเข้ามา หยิบไปหยิบมา ใส่ไม่ใส่ก็เท่าเดิม โกโก้พ่อมดน้อย ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย คุยกันสบายๆ สไตล์พ่อมดน้อย ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ จะนำธรรมะข้อคิดของหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาเล่าให้ฟัง แล้วก็เรื่องของกรรมต่างๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ